กรณีศึกษา โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดทำโดย นางสาวจิราภา บัณฑิต รหัส 203 นางสาวรัชดา อินจันทึก รหัส 213 และนายสหรัฐ ประตาทะกัง รหัส 229 เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.แสงเพชร เจริญราษฎร์ การพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนนั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร มีแนวพระราชดำริว่าต้องพัฒนาคนเสียก่อน วิธีการพัฒนาคนจะต้องสอนให้ราษฎรรู้จักวิธีทำมาหากินด้วยตนเอง รู้จักการประกอบอาชีพที่สามารถเลี้ยงตนเองได้อย่างยั่งยืน ความเป็นมาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2495 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ตั้งพระราชปณิธานอย่างแน่วแน่ ที่จะเสด็จไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อทรงทราบถึงความเป็นอยู่ของราษฎรว่ามีปัญหาหรือมีความเดือดร้อนประการใด พระองค์จะได้ทรงช่วยเหลือเท่าที่จะทรงกระทำได้ พระองค์จะทรงดำเนินการตามพระราชดำริ วัตถุประสงค์ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งปวง เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างค่อยเป็นค่อยไป และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ซึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแบ่งรายละเอียดของโครงการได้ดังนี้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านทรัพยากรน้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการเขื่อนอเนกประสงค์ที่มีการบริหารจัดการน้ำขนาดใหญ่ มีความสัมพันธ์กับลุ่มน้ำป่าสักและเจ้าพระยา ช่วยบรรเทาปัญหาได้ทั้งอุทกภัย ภัยแล้ง และปัญหาน้ำเน่าเสียในทุ่งรังสิต มีประสิทธิภาพ และสามารถใช้เพาะพันธุ์ปลาได้อีกด้วย การเขื่อนขุนด่านปราการชล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้ราษฎรทางตอนล่างของเขื่อน จากที่เคยอาศัยเพียงน้ำฝนทำการเพาะปลูก และปลูกบนสภาพดินที่ไม่สมบูรณ์ ได้มีน้ำใช้ทำการเกษตร อุปโภคบริโภค อุตสาหกรรม แก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว และเพื่อบรรเทาอุทกภัยที่มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครนายกเป็นประจำทุกปี โครงการฝนหลวง แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงภาวะฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วงยาวนาน ซึ่งมีผลกระทบต่อแหล่งเกษตรกรรมที่กำลังให้ผลผลิตเช่น จังหวัดจันทบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และเพิ่มปริมาณน้ำให้กับพื้นที่ลุ่มรับน้ำของแม่น้ำสายต่างๆ ที่มีปริมาณน้ำต้นทุนลดน้อยลง เช่น แม่น้ำปิง วัง ยม น่าน ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้แก่อ่างและเขื่อนกักเก็บน้ำเพื่อการชลประทาน และการผลิตกระแสไฟฟ้า ฝนหลวงยังช่วยบรรเทาปัญหาอื่นๆ ได้แก่ โรคระบาด อหิวาตกโรค และการระบาดของศัตรูพืชบางชนิด เช่น เพลี้ย ตั๊กแตนปาทังก้า ความชุ่มชื้นที่ได้รับเพิ่มขึ้นจากฝนหลวงช่วยลดการเกิดไฟป่าได้เป็นอย่างมาก ซึ่งต่างประเทศได้รับรู้ถึงความสำเร็จของเทคโนโลยีฝนหลวงและตำราฝนหลวงพระราชทาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านทรัพยากรป่าไม้ แนวพระราชดำริในด้านการพัฒนาทรัพยากรป่าไม้ ปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก บางครั้งป่าไม้ก็เจริญเติบโตขึ้นเองตามธรรมชาติ ขอเพียงอย่าเข้าไปรบกวนและทำลายโดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ หากปล่อยไว้ตามธรรมชาติ ระยะเวลาหนึ่ง ป่าไม้ก็จะขึ้นสมบูรณ์เอง จึงเป็นพระราชดำรัสที่ยึดถือกันในหมู่ผู้ปฏิบัติงานโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การปลูกป่าตามแนวพระราชดำรินี้ เป็นการพัฒนาฟื้นฟูสภาพป่าโดยวัฏจักรธรรมชาติ ปลูกป่า 3 อย่างได้ประโยชน์ 4 อย่าง เรื่องป่า 3 อย่าง คือ ไม้ฟืน ไม้ผล ไม้สร้างบ้าน ประโยชน์อย่างที่ 4 ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญคือ สามารถช่วยอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธาร 3. ฝายชะลอความชุ่มชื้น วิธีการในการสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าไม้ด้วยวิธีง่ายๆ ประหยัด และได้ผลดี คือการสร้างฝายเล็กๆ ให้สอดคล้องกับสภาพธรรมชาติ โดยใช้วัสดุธรรมชาติที่หาง่ายได้ในท้องถิ่น 2. แนวพระราชดำริในด้านอนุรักษ์สัตว์ป่า การสงวนพันธุ์สัตว์ป่า และเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางชนิดที่หายากและกำลังจะสูญพันธุ์ และให้ดำเนินการเกี่ยวกับสวนสัตว์เปิด ที่ประชาชนได้เข้าไปเที่ยวชม พร้อมทั้งส่งเสริมให้ราษฎรทำการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเป็นอาชีพ และ 3. แนวพระราชดำริในด้านการวิจัยด้านป่าไม้ การดำเนินการศึกษาวิจัยด้านป่าไม้ในรูปแบบที่แตกต่างกันตามสภาพท้องถิ่น 4. แนวพระราชดำริในด้านการปลูกป่าทดแทนที่ป่าไม้ถูกบุกรุก และพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม 5. ปลูกป่าในใจคน การแก้ปัญหาป่าเสื่อมโทรมซึ่งก่อผลกระทบในด้านต่างๆ แก้ไขปัญหาโดยให้ดำเนินการในลักษณะบูรณาการ งานพัฒนาที่เกี่ยวเนื่องกันสำหรับการปลูกต้นไม้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้แก่ 1. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดิน ทราย มีแร่ธาตุน้อย 2. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยหองไข่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หิน กรวด แห้งแล้ง 3. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดินเปรี้ยวจัด 4. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดินทราย มีแร่ธาตุน้อย ดินดาน 5. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดินทราย ดินเค็ม ขาดน้ำ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดินเค็ม 7. โครงการเขาชะงุ่ม ดินแข็ง ดิน หินลูกรัง 8. โครงการวัดมงคลชัยพัฒนา ขาดน้ำ 9. โครงการปากผนัง น้ำเค็ม ดินเค็ม ดินเปรี้ยวจัด 10. ที่ดินตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา ดินเปรี้ยว น้ำท่วม น้ำแล้ง 11. โครงการหนองพลับ กลัดหลวง ดินลูกรัง ดินดาน 12. โครงการหุบกระพง ดอนขุนห้วย ดินทราย มีแร่ธาตุน้อย ดินดาน ขาดน้ำ และ 13. โครงการสหกรณ์สันกำแพง ดินลูกรัง และขาดน้ำ
กรณีศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านทรัพยากรดิน โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 ความว่า ให้ใช้หญ้าแฝกในการพัฒนา ปรับปรุงและบำรุงดิน ฟื้นฟูดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ และแก้ไขปัญหาดินเสื่อมโทรม ดำเนินการขยายพันธุ์ ทำให้มีกล้าหญ้าแฝกเพียงพอ ที่สำคัญต้องไม่ลืมหน้าที่ของหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ และเพื่อการรักษาดินให้ทุกหน่วยงาน และหน่วยงานราชการที่มีศักยภาพในการขยายพันธุ์ ให้ร่วมมือกับกรมพัฒนาที่ดิน ในการผลิตกล้าหญ้าแฝก และแจกจ่ายกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการให้เพียงพอ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย จังหวัดเพชรบุรี ได้นำแนวพระราชดำริไปดำเนินการจนประสบผลสำเร็จ โดยการปลูกหญ้าแฝก ฟื้นฟูระบบนิเวศป่า ดินและน้ำ ปรับปรุงดินที่แข็งเป็นดาน ให้สามารถปลูกไม้ยืนต้นได้ ซึ่งสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมดินโลก เมื่อปีพุทธศักราช 2545 ที่กรุงเทพมหานคร เสนอให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันดินโลก แนวพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรดินในประเทศไทย 1. ดินทราย ต้องเพิ่มการชื้นให้ดิน 2. ดินเป็นหิน กรวด ทราย และแห้งแล้ง ต้องยึดดินและช่วยให้ดินชื้น 3. ดินดาน ดินแข็ง และดินลูกรัง ต้องสร้างของดี ซ้อนบนของเลว 4. ดินถูกชะล้าง ช่วยเหลือด้วยกำแพงที่มีชีวิต ดินถูกชะล้าง คือดินที่อุดมสมบูรณ์ แต่ถูกกระแสน้ำและลมพัดพาเอาหน้าดินของพืชไปหมด 5. ดินเปรี้ยวหรือดินพรุ ทำให้ดินโกรดโดยการแกล้งดิน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตร ความเจริญของประเทศต้องอาศัยความเจริญของภาคเกษตรเป็นสำคัญ ความตอนหนึ่งในพระราชดำรัส พระราชทานแก่คณะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2529 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีทั้งหมด 6 ศูนย์ กระจายอยู่ในภาคต่างๆ ทั้งหมด 4 ภาคดังนี้ 1. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา 2. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส 3. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี 4. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร 5. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ และ 6. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี โดยทั้ง 6 แห่งมีภารกิจในการศึกษาวิจัย และพัฒนาใน 4 ด้านดังนี้ ด้านพืช กรณีศึกษา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีกิจกรรมต่างๆ หลากหลายสาขา ตั้งแต่การพัฒนาระบบชลประทาน การศึกษาระบบนิเวศของป่า ด้านการประมง กรณีศึกษา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ กรมประมงเป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานในพื้นที่เพื่อเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ด้านดิน กรณีศึกษาศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรม เขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านทฤษฎีใหม่ พื้นที่ส่วนที่ 1 30% ให้ขุดสระเพื่อเก็บกักน้ำ ที่ส่วนที่ 2 30% ใช้ทำนา ปลูกข้าวในฤดูฝน พื้นที่ส่วนที่ 4 10% เป็นที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งโครงการที่มีความสำคัญโดดเด่นมีทั้งหมด 3 โครงการ สหกรณ์การเกษตร กรณีศึกษาสหกรณ์การเกษตร หุบกระพง จำกัด สหกรณ์โคนม กรณีศึกษาสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรี จำกัด ธนาคารโคกระบือ จัดตั้งโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ ดำเนินงานต่อเนื่องมานานถึง 37 ปี ช่วยเหลือให้เกษตรกรมีโค มีกระบือเป็นของตนเอง เพิ่มผลผลิต และได้มูลสัตว์เป็นปุ๋ยบำรุงดิน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านสาธารณสุข โครงการที่มีความสำคัญมีทั้งหมด 5 โครงการ โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทาน ในปีพุทธศักราช 2512 ได้มีการพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทานขึ้น ได้ทรงพระราชทานชื่อว่าหน่วยแพทย์พระราชทาน โดยมีนายแพทย์ดนัยสนิทวงศ์เป็นแพทย์คนแรกที่ออกปฏิบัติหน้าที่เริ่มต้นที่จังหวัดเชียงราย โครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ เป็นโครงการอบรมหมอเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของราษฎรที่อยู่ในเขตพื้นที่ห่างไกล โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทางน้ำพระราชทาน เรือเวชพา บริษัทอู่เรือกรุงเทพจำกัด ต่อเรือยนต์ขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อพระราชทานให้สภากาชาดไทย ใช้เป็นหน่วยเคลื่อนที่รักษาพยาบาล ให้แก่ประชาชนตามลำน้ำต่างๆ โครงการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น และช่วยคลอดฉุกเฉิน โครงการพระราชดำริสำหรับตำรวจจราจร และโครงการจัดตั้งสถาบันราชประชาสมาสัย
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านสวัสดิการสังคม เมื่อวันที่ 15 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 พายุโซนร้อนแฮเรียต พัดถล่มภาคใต้ของไทย สร้างความเสียหายหนัก โดยเฉพาะที่แหลมตะลุมพุก มีผู้เสียชีวิตประมาณ 1,000 คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงห่วงใยผู้ประสบภัย ทรงสั่งการให้เร่งช่วยเหลือ พร้อมเปิดรับบริจาคผ่านสถานีวิทยุ ประชาชนร่วมบริจาคเงินกว่า 11 ล้านบาท และสิ่งของมูลค่าหลายล้านบาท อาสาสมัครจำนวนมาก รวมถึงนิสิต นักศึกษา และลูกเสือ ร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือจนสามารถบรรเทาทุกข์ให้ผู้ประสบภัยได้อย่างทั่วถึง การดำเนินงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ 1. ด้านบรรเทาทุกข์ ทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานท้องถิ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคัดกรองผู้ประสบภัยก่อนนำสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือ 2. ด้านการศึกษา ดูแล 62 โรงเรียน แบ่งเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 58 แห่ง สำหรับเด็กขาดแคลน เด็กชาวเขาที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาสังคม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้รับพระราชทานนามมอบทุนการศึกษาให้เด็กเรียนดี รวมถึงเด็กที่ครอบครัวประสบภัยพิบัติ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษา เพื่อพัฒนาคนให้เป็นทรัพยากรที่มีค่าของชาติ โดยทรงเน้นการให้การศึกษามีคุณภาพและเข้มแข็ง เนื่องจากความเจริญหรือเสื่อมของชาติ ขึ้นอยู่กับการศึกษาของประชาชน จึงมีโครงการส่งเสริมการศึกษาเช่น โครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และการพระราชทานทุนการศึกษา เพื่อให้การศึกษาเข้าถึงทุกพื้นที่ และพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการคมนาคม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคมนาคม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยขยายเส้นทางสัญจรให้สะดวกและปลอดภัย ทั้งในชนบทและเมืองใหญ่ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการสื่อสาร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ทรงตระหนักว่าการสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาประเทศ เป็นดัชนีบ่งบอกความเจริญ ส่งเสริมธุรกิจ และเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ จึงทรงสนับสนุนการพัฒนาเครือข่ายโทรคมนาคมให้ทั่วถึง ลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มประสิทธิภาพการติดต่อสื่อสารทั้งในเมืองและชนบท โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านสิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจ ส่งผลกระทบต่อประชาชน และระบบนิเวศ พระองค์ทรงเน้นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านนวัตกรรม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าเป็นพระบิดาแห่งการประดิษฐ์โลก จากสมาพันธ์นักประดิษฐ์นานาชาติ และกำหนดให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันนักประดิษฐ์โลก เพื่อเทิดพระเกียรติในพระอัจฉริยภาพด้านการประดิษฐ์คิดค้น พระองค์ทรงได้รับรางวัลระดับนานาชาติมามากมาย